อัดคลิปไปให้ไผเบิ่งมื้อเช้า นี่ มีบักเก็บบ่ทันบ่ได้จักอัน
ท่านผู้ชม
ไม่ใช่อะไรที่บอกว่าดอก
เก้า
พะยืงนะบอกให้กินข้าว
แม่ของชาติแล้วบ่ แม่ของชาติได้พ่อแล้วบ่
ชาติเดียว ชาติแล้ว อันนี้เราไม่ได้หลอกนะ เราเก็บได้จริง โอ้ย ไม่ได้ นี่ อยู่ตรงนู้น โอ้
เอาแก้วหมดแล้วบ่เจ้า
แก้วมัน โอ๊ย จะกินแล้ว มันโดนละ มันดำมันแล้ว
โอ้ เยอะตับ
ลายเอา เออ
นี่
ที่อันวันพฤหัส โอ๊ย ไปซื้อเอากะหล่ำกับ
เอาไว้กับตัวเอง
หอมมาคั้นส้มอีกไง
มันเสียไปเลย
เออ
ลูกนี้นะคะ จะไว้
คันหาก็บ่คั้นหลาย เด็กน้อยบ่กินมัน
มันเป็นอะไรนะ
โอ๊ย ไม่ได้
ใส่จักเปียง สองเปียง ก็หอมจัก
10 บาท
10 บาท
ทุกคนน่าจะไม่เห็นหรอก
ก็ได้ ซื้อมา 20 บาท แบ่งไว้กิน เป็นอันนี้ก็
นี่บัก
ได้สามลูกแล้ว
เปียกค่อยอะได้แค่นั้น
นี่บักคานะ เฮ็ดตะกี้ โรงเรียนอีเบิร์ดเล่นดีเด้ ตาเล
บ่แม่นดอก เออ ทุกคน เราจะเล่านิทานแล้วก็เล่นไปด้วยนะ ก็คือมันจะมีโรงเรียนหนึ่งชื่อว่าโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้
โรงเรียนบ้านบก
โรงเรียนบ้านบกอะ แล้วก็คือแบบว่ามีผู้ชายสองคนอะ อีกคนนึงชื่อว่าเบิร์ด อีกคนนึงชื่อว่าเอ็น
เบิร์ดผู้หญิง
<laughs> อะไร ไม่ใช่ ก็คือเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายนะ ก็คืออะไรนะ ก็คือกำลังเรียนอยู่ดีๆ ใช่ไหม ครูอะได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
กลิ่นประตู
กลิ่นเหม็นๆ
เหม็น
พ่นยาแล้วค่ะ
ไปไหม ไปไหม พ่นก่อนเข้าก็ได้บอก
พ่นแล้ว
พ่นแล้ว ตอนที่อยู่ตรงนั้นไง
ตอนเจ้ากวดน้ำมันดิ กวดนั่นดิ
PM 2.5
หดเอา อย่าไปอันกวด
ก็คือครูให้
ใส่บัว
ให้ทุกคน ให้ทุกคนลุกขึ้นให้หมด แต่เหลือแค่คนเดียว แค่นายเบิร์ด แล้วครูก็บอกว่า นายเบิร์ดยืนขึ้นสิ ยืนขึ้นแล้วใช่ไหม ขี้ก็ย้อยออก
ตามขาไป
แล้ว
เหมือนกับก้าวเลย
แล้วครูพูดยังไงใช่ไหม ดูนะ บัก
ตีแต่เขาจะทำขี้กันล่ะ
เนี่ย แล้ว
มันมีเสียสาย